สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Big 8 แหล่งรวมความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่นี่เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องจักรระดับเทพ ทั้งทางบกทางน้ำและอากาศรวมถึงการรีวิววิเคราะห์และอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆก่อนใคร และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมภาพสุดอลังการของอากาศยานที่ไม่ได้เป็นแค่เฮลิคอปเตอร์ และไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินแต่มันคือการรวมพลังของทั้งสองโลก นั่นคือ MV22B Osprey ซึ่งได้ทำการบินขึ้นจากสนามบินที่ได้ชื่อว่าสั้นที่สุดและอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในโลก สนามบินซาบาประเทศเนเธอร์แลนด์แอนทิลิส เราจะพาทุกคนไปดูการบินขึ้นของเจ้าเครื่องนี้แบบ 4K พร้อมข้อมูลเชิงลึกและราคาค่าตัวที่คุณอาจไม่เชื่อว่ามันมีมูลค่าสูงขนาดไหน MV22B Osprey เป็นอากาศยานที่พัฒนาโดย Bell Helicopter และ Boeing เป็นเครื่องบินใบพัดแบบ twin rotor หรือที่เรียกง่ายๆว่าเครื่องบินลูกผสมระหว่างเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินแบบ fixed wing จุดเด่นหลักของมันคือสามารถทะยานขึ้นในแนวตั้งเหมือนเฮลิคอปเตอร์ และเมื่อบินขึ้นไปแล้วก็สามารถหมุนแกนใบพัดไปด้านหน้า เพื่อบินด้วยความเร็วแบบเครื่องบินไอพ่นทั่วไป ด้วยการออกแบบนี้เองทำให้มันกลายเป็นอากาศยานที่มีความคล่องตัวสูงสุดประเภทหนึ่งในโลก MV22B ถูกใช้งานโดยนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก ในภารกิจที่ต้องการความเร็วความคล่องตัวและการขึ้นลงในพื้นที่แคบที่อากาศยานทั่วไปไม่สามารถทำได้ ตัวเครื่องมีความยาวประมาณ 17.5 เมตร ความกว้างของปีกเมื่อใบพัดกางออกอยู่ที่ประมาณ 25.8 เมตร และมีความสูงประมาณ 6.7 เมตร น้ำหนักเปล่าอยู่ที่ราวๆ 15 ตัน และน้ำหนักสูงสุดเมื่อบรรทุกเต็มสามารถแตะระดับ 27 ตันได้เลยทีเดียว เมื่อพูดถึงการขึ้นบินจากสนามบินซาบา เราต้องเข้าใจก่อนนะว่านี่คือหนึ่งในสนามบินที่ได้รับการจัดอันดับว่าอันตรายที่สุดในโลก ด้วยรันเวย์ที่มีความยาวเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้น และมีหน้าผาอยู่ทั้งสองด้านการที่เครื่องบินธรรมดาจะสามารถขึ้นลงจากที่นี่ได้ต้องอาศัยฝีมือและการคำนวณอย่างแม่นยำ แต่ MV22B ไม่จำเป็นต้องใช้รันเวย์ยาวขนาดนั้น เพราะมันสามารถบินขึ้นแบบแนวตั้ง ด้วยใบพัดขนาดใหญ่สองฝั่งที่อยู่ปลายปีก เมื่อถึงระดับที่ปลอดภัยมันจะหมุนใบพัดไปข้างหน้าและเร่งความเร็วเหมือนเครื่องบินไอพ่น จึงสามารถทะยานจากซาบาได้อย่างน่าทึ่ง ในวิดีโอที่เราจะนำเสนอวันนี้คุณจะได้เห็น MV22B บินขึ้นจากซาบาในความละเอียดระดับ 4K แบบชัดทุกมุมช่วงจังหวะที่ใบพัดหมุนจนเสียงกระหึ่มดังก้องทั่วทั้งเกาะ จากนั้นทะยานขึ้นสู่อากาศพร้อมการปรับใบพัดไปยังตำแหน่งบินเร็ว มุมกล้องจากหลากหลายด้านจะเผยให้เห็นความงดงามขององค์การเคลื่อนที่อันเป็นเอกลักษณ์ของมัน ไม่ใช่แค่ภาพการบินเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเสียงของเครื่องยนต์ Rolls-Royce AE 1107C ที่มีกำลังขับแรงกว่า 6,000 แรงม้าต่อเครื่องยนต์รวม 2 เครื่องยนต์จึงสามารถส่งพลังให้ MV22B ทะยานขึ้นพร้อมผู้โดยสาร หรือสัมภาระหนักหลายตันได้สบายๆ และยังสามารถบินได้ที่ความเร็วสูงสุดประมาณ 509 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป หนึ่งในความสามารถอันน่าทึ่งของ MV22B คือความยืดหยุ่นในการใช้งานมันสามารถเปลี่ยนภารกิจได้หลายแบบ เช่นลำเลียงกำลังพลส่งเวชภัณฑ์ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินบังคับบัญชาเคลื่อนที่ หรือแม้แต่ปฏิบัติการช่วยชีวิตในภาวะฉุกเฉิน ก็สามารถทำได้ทั้งสิ้นมีระบบป้องกันภัยล้ำสมัย และมีระบบนำทางอัตโนมัติที่สามารถบินในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างมั่นใจ เมื่อมาถึงเรื่องของราคาค่าตัว MV22B Osprey ก็ไม่ธรรมดาอย่างที่หลายคนคาดไว้ ปัจจุบันราคาต่อเครื่องของมันอยู่ที่ประมาณ 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราว 3,200 ล้านบาท โดยราคานี้รวมถึงการติดตั้งระบบต่างๆสำหรับใช้งานทางการทหารและการบำรุงรักษาเบื้องต้น ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่สูงมากแต่ก็คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินที่สามารถใช้ในหลากหลายภารกิจ พร้อมความสามารถที่ไม่มีใครเทียบได้ สำหรับผู้ชมที่สงสัยว่าเจ้า MV22B นี้มีโอกาสมาใช้งานในประเทศไทยหรือไม่ ต้องบอกว่ามีโอกาสน้อยมากเพราะการบำรุงรักษาและงบประมาณเป็นอุปสรรคสำคัญ อีกทั้งไทยยังไม่มีความจำเป็นในการใช้เครื่องบิน Twin Otter ในภารกิจปัจจุบันอย่างไรก็ตามหน่วยงานบางแห่งที่เกี่ยวกับการช่วยชีวิตหรือการกู้ภัยในภูมิประเทศยากลำบาก อาจสนใจเทคโนโลยีนี้ในอนาคต ภาพที่เห็นในวิดีโอนั้นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเพราะการจัดการให้ MV22B มาบินขึ้นจากซาบานั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งกองทัพและผู้ควบคุมการจราจรทางอากาศในพื้นที่ รวมถึงมาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เนื่องจากความแรงของใบพัดของ Osprey สามารถสร้างลมหมุนแรงพอที่จะทำลายโครงสร้างหรือฉุดรั้งวัตถุขนาดเล็กให้กระเด็นได้ และยังมีเสียงที่ดังมากจนต้องใช้หูฟังป้องกันเสียงตลอดเวลาที่อยู่ใกล้ ความงดงามที่เราได้เห็นจากมุมกล้อง ไม่ว่าจะเป็นการซูมเข้าใบพัดการถ่ายแบบ slow motion ขณะที่ใบพัดหมุนเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอน หรือมุมสูงจากโดรนที่เห็นเครื่องกำลังพุ่งทะยานขึ้นไปนั้น เป็นภาพที่หาดูได้ยากและสร้างความประทับใจให้กับคนดูทุกเพศทุกวัย แม้เจ้า MV22B จะถูกออกแบบมาเพื่อการทหารแต่ในอนาคตก็มีแนวโน้มที่เทคโนโลยี Twin Otter จะถูกพัฒนาสำหรับการใช้งานพลเรือนมากขึ้น เช่นการขนส่งทางอากาศระยะสั้นภายในเมืองใหญ่ การส่งสินค้าแบบรวดเร็ว หรือแม้แต่การเดินทางแบบส่วนตัวอย่างหรูหรา ด้วยความคล่องตัวสูง และการไม่ต้องใช้รันเวย์ยาว ทำให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมในเมืองที่พื้นที่จำกัด เมื่อเทคโนโลยีนี้เข้าถึงพลเรือนได้มากขึ้น ราคาน่าจะลดลงตามกาลเวลาและนั่นอาจเปลี่ยนวิถีการเดินทางของมนุษย์ในอนาคตไปโดยสิ้นเชิง MV22B จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินลำหนึ่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของอากาศยานที่ทลายขอบเขตระหว่างฟ้าและพื้นดินอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่น่าทึ่งของ MV22B Osprey ในปี 2025 กับการบินขึ้นจากสนามบินซาบาแบบ 4K หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับวิดีโอ และได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับอากาศยานล้ำสมัยที่โลกต้องจับตามอง ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Big 8 เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เรานำมาเสนอเป็นประจำ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากต้องการให้แยกสคริปต์เป็นย่อหน้า หรือใส่เสียงภาคประกอบแจ้งมาได้เลยครับ